สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง3ครก Channel นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เดิมนะครับร้านส้มตำยำเจ๊เล็กนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่สุดค่ะ
แม่เล็กสวัสดีครับ
ดู ดูกะละแมแถมคุณยาไปด้วยนะสวัสดีค่ะ
วันนี้แม่ตั้งอยู่ที่เดิมนะครับทุกคน
จ้า
หน้า สังเกตสะพานสารันวิถีนะครับถึงหน้าสะพานมองมาทางซ้ายนะครับประมาณ
อ๋อเดี๋ยวมามีคิดตังค์คุณยา
40-50 เมตรนะครับทุกคนร้านแม่เล็กจะอยู่ซ้ายมือนะครับ
ค่ะเดี๋ยว จ้ะ
กุ้งสุก
คุณลูกค้าชื่อคุณอะไรคะไข่แดงกุ้งสุก
เผ็ด
คุณเจษเหรอคะ
ไม่เผ็ด อืมไม่จริง
ไม่กินพริกเลย ขอบพระคุณนะคะโชคดีนะคะค่ะ
เดี๋ยว ไม่เผ็ดแต่คิด
กุ้งสดปลาร้าเผ็ดประมาณไหนนะจ๊ะ กลางๆได้จ้ะ ให้หนูยำไปเลยหรือแยกน้ำคะ จ้ะดูนะถุงเบลเลอร์300 กว่าบาทลูก
เมื่อวานนี้แม่ยืนยำถึง4 ทุ่มเลยนะทุกคน
วิ่งยำอ่ะเมื่อวานวิ่งยำ
จริง
วิ่งเลย
ยำบ้านะเมื่อวาน เชื่อไหมเหี่ยวเลยอะค่ะพอขายพอคนหมดอะ
อะไรเหี่ยวคะแม่
ทุกอย่างเหี่ยวไปหมดเลย จริงโอ้โห
<laughs>
อันนี้สดแบบนี้นะคะ ให้หนูใส่ได้ทั้งข้าวโพดมะม่วงเลยไหมคะชิมหน่อยไหม โอเค จ้ะ อันนี้ยำกุ้งสดข้าวโพดมะม่วงนะคะ
ยำกุ้งสดข้าวโพดมะม่วงนะครับทุกคน
จ้ะ 70 บาทค่ะ
70 บาทนะครับ
วันนี้มีเวลาคุยกับเราด้วย
จ้ะเมื่อวานไม่มีเลย
เมื่อวานวิ่งยำมันไปเลย
เที่ยวกันน้อยหนากันไปเลยล่ะ พี่ขาเอาใส่บัวไปทานหน่อย
อะไรเหี่ยวคะน่ะ
นะ <laughs>
อ้าวนั้น แม่เหี่ยวแล้วใช่ไหม
น้อยหนาคุณตาลนะลูกนะ คุณตาล170 บาทลูก อันนี้ยำปูม้าเผ็ดแซ่บ แยกน้ำ แล้วก็ ทำ ทีละครกก็ได้ลูกนะ สวัสดีค่ะดูก่อนนะคะ อันนี้ยำปูม้าเผ็ดแซ่บนะลูกนะ
ยำปูม้านะครับทุกคน
ของให้แม่ไหม
แบบเผ็ดๆนะครับ
เด็กๆลูกกินน้ำอะไรกันดีกว่ามาลูกมา มา มากันสองคนแม่ก็เลี้ยงหนูได้นะ
น้ำแก้วเดียวน้ำส้ม
ได้ลูก นางเอ็กซ์ลูกน้ำนางเอ็กซ์
นางเอก ไม่ใช่นางเอก
ถ้าเรียกไวๆหน่อยก็น้ำนางเอ็กซ์
เออ
ไม่น่าชอบใจ ดูกันนะคะ น้ำส้ม แสบ สองหอยกุ้งสด
ส่งหอยกุ้งสดนะครับทุกคน วันนี้ปูแป้นไม่มาแล้วเหรอแม่
มาลูก
มาเหรอ
อยู่ริมโน้น
ยังไม่ขึ้น
จ้ะ
เอายำไข่แมงดาใส่ชาม
จ้าแล้วก็อีกรายการแยกน้ำไหมคะโอเคค่ะได้จ้ะได้จ้ะ ได้สิจ้า ได้จ้า คุณลูกค้าจะให้หนูยำไปเลยหรือแยกน้ำคะ ได้สิจ้า ได้สิจ้า
ขโมยปูแป้นกลับบ้าน
เอาเลยลูกเอาอะไรเอาเลยแม่ไม่ห่วงเลยนะลูกนะ ยำปูมา
มีคนจะขโมยปู
น้อยหนานี้ยำปูมานะลูกนะ
นี่ปกติแม่ตั้งร้านตั้งแต่กี่โมงตั้งแต่กี่โมงแม่
ก็ ถ้าพร้อมขายเอาหลักๆเลยแม่จะตั้งไว้บ่าย 2นะลูกนะ ไม่เกินบ่าย 2หรือก่อนบ่าย 2สัก10 นาที แต่วันนี้ เลทไป15 นาที
คือเริ่มบ่าย 2นะครับ
เดี๋ยวเสิร์ฟใส่จานน้อยหน่าไป แม่พอลูกค้าเยอะๆไข่แม่จะไม่มีนะลูกนะ
ช่วงนี้ไข่หมึกกับหมึกไข่ไม่มีเหรอคะแม่
มันไม่มีเวลาไปหาลูกส่วนใหญ่ชอบไปหาเอง
เราจะได้แบบ
บางทีได้แล้วมันไม่สมใจนะคะมันจะเกิดอาการพระพิรุณพิโรธนะ
พี่รุนพี่โรธ
ใช่ลูก แล้วเราก็ไม่ ชอบต่อว่าใครนะพอเราไม่ถูกใจเราก็ไปเลือกของเราเอง
อืม
แค่นั้น มาจานเธอก็ใจไป น่ากิน พี่ฟันลูกได้ลาบปลากระพงเนี่ย
ใส่จานนะคะ
เนี่ยพี่ปุ๊กใช่ลูก
ลาบปลากระพงนะทุกคน
จ้า อู้
ลาบนี่ก็ไม่ได้มาเอ้ยปลากระพงนี่แม่ไม่ได้เอามาบ่อยใช่ไหมแม่
ไม่บ่อยหรอกนะ คือแม่เป็นคนที่ว่า ช่างเลือกสรรดีกว่าอะไรที่มันมองจะขายเหลือมจะขายทิ้งขายขว้างคนมันไม่ค่อยเยอะเราก็เบรกมันไว้ก่อน พอเทศกาลเราก็เอามาขาย
อืม
จริงไหมลูกเราอะ เราอย่าไปทิ้งขว้างพอเราไม่ทิ้งขว้างนะเราก็เงินทองเหลือ
อืม ใช่ครับ
เหลือถึงลูกเหลือถึงลูกค้าเหลือไว้แถมจริงไหมคุณซัน
ใช่ค่ะ
เราอย่าไป ทำส่งเด็ดแต่ที่เราเอามาขายทั้งหมดเราขายดีทุกอย่างนะคะ เราถึงได้กล้าเอามา
ไม่ได้ขายลาบนะคะขาย
จ้ะ
อืม
วันนี้สงสัยไม่ได้กินปูแป้นแล้วแหละไม่ขาย <laughs> นี่ของไม่ขายแล้วหรอก
สง
จ๋า
รู้ว่าแม่
เสียงสองส่วนใหญ่ทำไมน้อยหนา แหมมากับพี่ฟุ๊กทำเสียงสองพี่ฟุ๊ก
<laughs> อืม
เวลามาถ่ายพี่ซันเจอหนุ่มๆก็เสียงสอง
ไม่จริงแม่แม่เอาอะไรมาพูด
อืม
แน่
เดี๋ยวก่อนนะนงรัก
<laughs>
รับหลังนี่หลายนะ
อุ้ย
หยอกหยอกคุณซันเล่นนะคะ
อย่าให้รู้
ฉันร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ซันพี่ฟุ๊ก ถ้าพี่ซันชอบทำเสียงสองกับใครพี่ฟุ๊กก็มาทำเสียงสองกับแม่สิลูก
<laughs> อาจจะมีเสียงสามเสียงสี่ด้วยนะถ้าแบบนั้นอ่ะ <laughs>
นี่ปูแป้นมาอีกแล้ว
จ้า อันนี้น้อยหนาทำไม่ดีเดี๋ยวปลิว น้อยหนา หยิบมาดูลูกก็เสียบก่อนลูก
อ๋อได้ครับได้ ได้ได้ได้ ได้ อ๋ออันนั้นกุ้งสุกเอ้ยกุ้งสดไข่ปูปูแป้น
จ้านี้150 บาทลูกนะ
น่ากินอ่ะ
น่าลูกดูจานแบ่งให้ลูกค้าอย่างลูก
อืม
เอาสิลูกจ๋า อะเดี๋ยวเย็นแม่ว่าจะออกซองให้สักหน่อย
นี
ไม่ใช่สี่แดงหรอกลูกนะแม่ไม่กล้า <laughs>
<laughs>
ไม่
น่ากินนะ
อันนี้สิโดนนะ
อืม
แถวบ้านเรียกว่าโดนจุย
โดนอะไรนะแม่
โดนใจ
โดนใจ
น่าเชื่ออะ
คุณเก๊กคะทำครกนี้ แล้วเดี๋ยวของคุณซันหนึ่งครกแล้วก็คุณเก๊กเลยนะคะ250
แม่ทำให้ลูกค้าก่อน
ได้ลูกได้
แต่ไม่รีบแม่
จ้า
ไม่รีบแต่เร็วๆนะแม่
ค่ะอันนี้150บอกลูกค้านะ แล้วก็อันนี้100ลูกค้าจะรู้สึกว่ากระจ่างใสมันได้ใช้ครีมทราบราคานะลูกนะ วันนี้มีเวลามุกเล่นมุก <laughs> คุณเก๊กเมื่อวานขายแบบไม่ลืมหูลืมตา
วิ่งยำเลยเมื่อวานเนี้ย
นะ จริง ได้สิลูกจ๋า
โอ้ยจัดแบบจัดจานลาบแบบน่าทานมาก
เมื่อวานนี่ใช้พลังงานชีวิตเยอะมาก
ใช่ค่ะ กลับไปก็เสียเหงื่อ
อืม
ยกของ
อืม
นั่งดู นั่งดูน้อยหน่ายยก นี่เราไม่รู้จะทำอะไร
เหนื่อย เหนื่อยเลยนั่งดูนะนายก
นี่มานี่ลูก อันนี้นะลูกจ๋าพี่ฟุกมานี่ลูกจ๋า เดี๋ยวแม่เดินไปจับหมุนคอมานี่ลูกนะ ที่มือหนูเนี่ยนะคะ ขายดีอยู่เหมือนกันนะคะ ลาบปลากระพงทอดนะคะ100เดียว พี่โฟกลูกต้องมาหามามีมุมนี้นะลูกนะนี่
นี่นะครับ
จะไปเสิร์ฟแล้วสองคนหนึ่งสองสามไปแล้วลูกไป
โอเค เซลฟี่ต่อนะ อยู่ที่มือหน้ายังไม่ไปไหน
ไอ้หนาแตงสักชิ้นนี่ลูกนะ เซ็ตนั่นน่ะ100
อืม
คุณซันบอกว่าให้ทำให้ลูกค้าก่อนก็มาคุณเค้กเลยนะคะ เพราะคุณซันก็ยังอยู่
เผ็ด
แซ่บๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรใส่ปลาร้านะคะ
ใส่เอา
รวมสุก
เอารวม
อันที่รวมแนะนำใส่นะคะจ้า
ก็สำหรับใครที่อยากทานยำก็ โทรมาที่น้อยหน่าก่อนได้นะครับ เดี๋ยวฟลุ๊คจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับทุกคน
สักครู่นะจ๊ะ
สำหรับใครที่ทา แม่เล็กจะมีทำน้ำยำด้วยใช่ไหมแม่ ถ้าทำจำนวนมากก็
จะโทรมาสั่งได้ค่ะ
ใช่โทรมาสั่งได้นะครับทุกคน
จ้ะ
ไม่มีบริการวิ่งส่งนะครับ ต้องวิ่งมารับที่หน้าร้านเท่านั้นนะครับ
จ้า จ้า
สำหรับใครที่อยากทานเยอะทานมากก็โทรมาหาแม่ได้
ค่ะ
แต่ต้องโทรล่วงหน้ามาก่อนนะครับ
จ้า ถ้าไม่ล่วงหน้ามาหน้าร้านก็ได้นะคะ
ใช่ แต่ถ้ามาหน้าร้านก็ต้องนานหน่อย
จ้าแต่ทีนี้ ต้องทำใจนิดนะเจ๊เล็กอยากเอาใจลูกค้าทุกท่านละค่ะ อันนี้แมงดาครึ่งตัวไม่ปลาร้านะคะ
ยำแมงดาครึ่งตัวนะครับ ครกนี้ไม่มีปลาร้า
อันนี้ปลาร้าแยกน้ำกลับบ้านลูกค้าเจ้าเดียวกันนะคะ คุณเก๊กคะ ลองชิมหน่อยนะคะ เดี๋ยวรสชาติพอหนูใส่ทะเลใส่ข้าวโพดมะม่วงลงไปก็จะ drop ลงนิดนะคะ ดูซิว่าแซ่บพอไหม มาสวัสดีค่ะ
โอเคครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
มา3 ครั้ง
ค่ะอันนี้คือแมงดาที่ไม่ปลาร้านะคะจ้ะ จ้าเดี๋ยวหนูให้น้อยหนาดูแลคิวไม่เยอะเราจ้ะคุณเก๊กอีกสักทีอันนี้คือปลาร้านะคะ พอไหมคะเพิ่มอะไรไหมคะ
ปลาร้าขอเผ็ดหน่อย
ได้สิจ๊ะ เติม ค่ะ โอ สุก ไข่แดงค่ะ คุณลูกค้าจ๋า ปลากระพงทำราดก็น่าทานนะคะ ไข่แดง อันนี้กลับบ้านค่ะ คุณฟุกรวมสุกไข่แดงนะคะวันนี้เมนูแนะนำนะคะ
รวมสุกไข่แดงนะครับทุกคนเมนูแนะนำเลยวันนี้
140 บาทค่ะ
140 บาทนะครับ
อันนี้แมงดาครึ่งตัวใส่ถ้วยนะคะ คุณฟลุ๊ก เดี๋ยวแม่จะชูให้พี่ปุ๊กดูนะลูกนะ โอ้ย จะหล่น แน่นมากลูก
แมงดานี่ต้องแมงดาที่ไหนนะแม่
บ้านเรานี่แหละค่ะ
แมงดาบ้านเรา
จ้า อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดชุมพรบ้านเรา
<laughs> ใช่บ้านเราอยู่ชุมพรแม่
วางมุกวางมุก ถ้าลูกค้าหัวเราะนี่แสดงว่าตั้งใจฟัง
เราก็หลอกลูกค้ากันได้นะ
อะไรนะลูก
<laughs> ถ้าเราก็หลอกลูกค้ากันได้
ท้ายซอยนะ ใช่จ้ะเนี่ยค่าจ้างซอยแพงด้วย อ๋อน่าทานลูกจ๋าเนี่ย ครึ่งตัว180ลูก
ยำแมงดาครึ่งตัวนะครับทุกคน
จ้ะ
180 บาท
จ้า ลูกจำราคาไว้นะ พอลูกมาถ่ายบ่อยๆ แม่ ลองถามนะลูกนะ
โอเค
180กับ140 320สักครู่นะคะ อันนี้เดี๋ยวหนูใส่บัวให้ด้วยไหมจ๊ะ ค่ะ ดูแล180กับ14320กระแมไป ไข่แดงจ้ะ
ก็สำหรับวันนี้สามครก Channel ก็ต้องขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
ได้จ้ะ ให้หนูสรุปแล้ว
เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่อยากทานยำแนะนำโทรมาที่น้อยหน่าได้นะครับ โทรมาสั่งจองล่วงหน้าได้ แม่ยังมีบริการทำยำอยู่ทำน้ำยำอยู่นะครับ เบอร์น้อยหน่าเดี๋ยวฟลุ๊คจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับแม่เล็กสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ